สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์ ส่องแสงครับ มื้อนี้สงกรานต์ ปีใหม่ไทยครับ ผมกำลังสิไปวัด ว่าซั่นครับสิไป สรงพระอยู่วัดประเพณีของ คนไทยคนโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะ สงกรานต์ต้อง ไปไหว้ พระไปสรงน้ำพระอยู่วัด แล้วก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับเด้อซุ่มกำลังจะเดินทางกลับ มายามพ่อยามแม่คอยมาเด้อให้มันฮอด พ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้อง เราอย่าเมากันหลาย มาฮอดบ้านเฮาก็จังว่ากันแต่ว่าตอนเดินทางอยู่กับ ได้กินหลายอย่าเมาหลาย ครับเป็นห่วงพี่น้องครับ เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆมาเด้อครับสงกรานต์บ้านเราปีใหม่ไทย ผลงานเพลงครับผมฝากไว้นี้นะครับชุดใหม่ ฟ้าเหงาฝนคนเหงาใจ พี่น้องเบิ่งทาง YouTube กดทาง YouTube เบิ่งได้เด้อครับแล้วก็มีลำเต้ยอีก ชื่อเพลงว่าเลาะหิมครับเลาะหิม พี่น้อง กดไลค์กด ฟังเบิ่งครับครับครับเอาขอบคุณพี่น้องที่กำลังสิมายามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่ผู้อยู่ทางไกลคอยมาเด้อคอยมาให้มันฮอดบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆครับครับโชคดีปีใหม่ไทยเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับผมจะไปวัดก่อนนะครับขอบคุณครับ